สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการพัฒนาคุณภาพชีวิตด้วยสมุนไพรไทยทางช่องซุปเปอร์เชงทีวีอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับสมุนไพรชนิดใดนั้น ไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนสมุนไพร สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะสวนสมุนไพรแห่งนี้สร้างขึ้นมาด้วยเจตนารมณ์ของบริษัทปตทจำกัดมหาชนค่ะ สร้างเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามีสมุนไพรมาแนะนำให้ทุกท่านได้ติดตามนะคะ
ค่ะ วันนี้ก็จะนำเสนอลำโพงขาวนะคะ ลักษณะทั่วไปของลำโพงขาวค่ะ เป็นไม้พุ่มขนาดเล็ก ใบเดี่ยวเรียงสลับรูปไข่ ขอบใบหยักซี่ฟันหยาบหยาบ ฐานใบมักไม่เสมอกัน ดอกเดี่ยวออกที่ซอกใบ กลีบดอกสีขาวหรือครีม ติดกันเป็นหลอด ปลายบานออกเป็นรูปแตร ผลแห้งแตกไม่เป็นระเบียบ รูปทรงกลม ผิวเป็นหนามทู่ เมล็ดสีน้ำตาลค่ะ สรรพคุณของลำโพงขาวนะคะ รากและใบมีสรรพคุณแก้ไข้ แก้ปวดบวม อักเสบ แก้หืด แก้ไอ แก้พิษงูกัด แก้ปวดฟัน ดอกมีสรรพคุณแก้หืด รักษาโพรงจมูกอักเสบ ผลมีสรรพคุณแก้โรคผิวหนัง แก้ไข้ เมล็ดมีสรรพคุณแก้ไข้ ฆ่าเชื้อโรค รักษาโรคผิวหนัง แก้หืด แก้ปวดฟัน บำรุงประสาทค่ะ สาระน่ารู้ของลำโพงขาวนะคะ ทุกส่วนของต้นลำโพงขาว มีสรรพคุณเป็นพิษทั้งสิ้น สารพิษในต้นลำโพงไม่สามารถทำลายด้วยความร้อน อาการพิษที่เกิดจากลำโพงจะแสดงออกภายใน สามสิบ นาทีถึง หกสิบ นาที หลังจากกินเมล็ดลำโพงหรือส่วนต่างๆของลำโพง และอาการจะดำเนินต่อไป สองถึงสาม วัน เนื่องจากสารอัลคาลอยด์ในลำโพงจะออกฤทธิ์อย่างช้าๆ ในระบบทางเดินอาหาร อาการเบื้องต้นที่พบบ่อยคือ ปากคอแห้ง กระหายน้ำ กลืนอาหารและน้ำด้วยความยากลำบาก สายตาผ้ามัว เพ้อคลั่ง ประสาทหลอนค่ะ
ค่ะ ครั้งต่อไปจะเป็นสมุนไพรอะไรนั้น เดี๋ยวติดตามรับชมกันนะคะ
ค่ะ ขอขอบคุณวิทยากรผู้ให้ความรู้ในวันนี้นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณคุณป้าเชงสรวรรณสิริสุนทรินค่ะ ที่มีรายการดีๆให้เราได้ชมกัน แล้วก็ขอขอบคุณบริษัทปตทจำกัดมหาชนที่เอื้อเฟื้อสถานที่แห่งนี้ค่ะ ส่วนครั้งต่อไปจะเป็นสมุนไพรชนิดใดนั้น โปรดติดตามชมได้ทางช่องซุปเชงทีวีค่ะ